พระพุทธองค์ท่านทรงสร้างทรงวางรากฐานพุทธศาสตร์สืบทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นสร้างเส้นทางบุญแนวทางกุศลกำกับชี้นำชีวิตสร้างกุศลจิตจนเกิดความร่มเย็นเป็นความผาสุกเกิดต่อผู้คนและสังคมจนอยู่คู่ความเป็นไทยมาช้านานด้วยบารมีธรรมของพุทธายาททางธรรมที่น้อมนำสืบส่งและเหล่าภิกษุสงฆ์ที่ทุ่มเทอุทิศทั้งชีวิตและสังขารถวายเป็นสะพานสืบสานต่อตำนานธรรม อีกหนึ่งอริยะที่นำพาธรรมสู่ทางโลกเพียรบ่มสร้างพุทธายาทให้สารส่งเกิดต่ออนุชนรุ่นต่อไปตามหลักธรรมคำสั่งสอนเพียรพร่ำสร้างศรัทธาสร้างอาณาจักรธรรมมุ่งพัฒนาส่งเสริมแก่พุทธศาสนาและสังคมจวบจนมรณภาพละสังขาร พระครูสุวรรณสิริทัศน์หรือหลวงพ่อฉลวยฉายาอาภาทโรเจ้าอาวาสวัดเขาเสาธงทองผู้ล่วงลับคืออริยะหนึ่งที่สร้างคือพระหนึ่งที่ทำในการทำนุบำรุงส่งเสริมธรรมคือสงฆ์ที่ก่อเส้นทางบุญให้แก่พุทธศาสนิกชนแก่ผู้คนและสังคม ชื่อเสียงเกียรติคุณ คุณงามความดีที่ทิ้งไว้เป็นเครื่องยึดติดของท่านกับสังคม ดังความรูปังธีรติมัจจานังนามะโชตังนะชีรติ อันความหมายว่าคนเราจะตายก็เพียงร่างกายชื่อเสียงกิตยศไม่ได้ตายตามตัวไปด้วยฉันใดพระครูสุวรรณสิริทัศน์ก็เฉกเช่นฉันนั้น เช้ามืดวันที่ 12 มีนาคม 2554 วันแรกของงานพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อฉลวยได้จัดงานบรรพชาที่อาสาจิตเข้าร่วมเป็นพุทธทายาทสร้างกุศลส่งผลบุญให้แก่หลวงพ่อฉลวยที่เหล่าผู้เคารพเลื่อมใสศรัทธาต่างอาสาเข้าร่วมพุทธประเพณีอย่างมากมายซึ่งก็เป็นอีกวิธีที่จะแสดงถึงความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อ ทุกขั้นตอนทุกพิธีกรรมถูกสร้างด้วยความละเอียดพิถีพิถันทุกระดับชั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งกุศลอันกล้าแกร่งให้ได้มาซึ่งความศักดิ์สิทธิ์อันแรงกล้ามั่นใจได้ถึงความทุ่มเทความศรัทธาที่เหล่าพุทธศาสนิกชนจะได้รับในครั้งนี้อย่างเปี่ยมล้นด้วยขั้นตอนการบรรพชาตามแบบพิธีกรรมของบรรพการโดยไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อยจากฆราวาสสู่ภิกษุสงฆ์การก้าวข้ามโลกของพวกเขาทั้งหลายรวมถึงคารวานเส้นทางบุญที่ร่วมกันในวันนั้นต่างมุ่งมั่นสร้างมหากุศลส่งสู่หลวงพ่อฉลวยด้วยความเคารพและศรัทธามหาชน ในช่วงบ่ายวันเดียวกันพิธีเคลื่อนศพขึ้นสู่เมรุที่ถูกสร้างด้วยความวิจิตรงดงามตระการตาอวดสู่สายตามหาชนที่จะเข้ามาร่วมพิธีอย่างทรนงตั้งณกลางลานวัดอย่างสวยงามด้วยเหล่าทหารเรือที่คัดมาเพื่อร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยกำลังของนาวีร่วมกับพุทธศาสนิกชนและพระสงฆ์ที่ทรงสมณศักดิ์ได้ร่วมกันเคลื่อนศพขึ้นสู่เมรุท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเหมือนน้ำมนต์ของผู้สถิตอยู่เบื้องบนประพรมสู่ขบวนแห่ให้พอชุ่มเย็นด้วยพิธีกรรมโดยมีพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์สวดเป็นพระพุทธมนต์อย่างสมเกียรติแด่ผู้ล่วงลับและผู้ร่วมงานทุกคนพร้อมขับขานบรรเลงเพลงปี่พาทย์ควบคู่ไปตลอดงาน จวบจนค่ำคืนบรรยากาศภายในวัดเขาเสาธงทองแห่งนี้ก็สว่างไสวไปด้วยไฟแสงสีที่ประดับประดาไปทั่วบริเวณงานโดยเฉพาะเมรุที่ประกอบพิธีพระราชทานที่ประทับสังขารของพระครูสุวรรณสิริทัศน์ก็เต็มไปด้วยความสวยงามอันประดับประดาไปด้วยดอกไม้ขอบทองไฟแสงสีสวยงามดุจวิมานในสวงสวรรค์ที่พร้อมไว้เพื่อประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อันจะมีได้ก็เพียงเฉพาะผู้ที่เหมาะสมและผ่านการพิจารณาจากในวังเท่านั้น เมื่อถึงเวลาพระผู้ทรงสมณศักดิ์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาแก่ผู้เข้าร่วมงานเพื่อรับเอาอานิสงส์ผลบุญหนึ่งกันและต่อด้วยการสวดอภิธรรมที่มีผู้หลั่งไหลเข้ามาร่วมงานอย่างคับคั่ง เมื่อเสร็จสิ้นได้มีมหรสพจัดถวายทั้งการร่ายรำแบบโบราณกาลปี่พาทย์บรรเลงสดรวมถึงงานบันเทิงมหรสพทั้งภาพยนตร์และลิเกและที่สร้างความตื่นตาให้กับผู้ร่วมงานและพื้นที่ใกล้เคียงด้วยการแสดงพลุตะไลดอกไม้เพลิงที่ขนกันมาสร้างความงดงามเหนือคำบรรยายและหาชมได้ไม่ง่ายนัก ในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2554 ขึ้น9ค่ำเดือน 4 ที่หมายกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูสุวรรณสิริทัศน์ณวัดเขาเสาธงทองในช่วงเช้าที่คราคร่ำไปด้วยพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์เหล่าฆราวาสญาติของผู้ล่วงลับเพื่อร่วมพิธีพระสงฆ์สวดถวายพรพระจำนวน10รูปเมื่อเสร็จสิ้นได้จัดถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์75รูปสลับขับกล่อมด้วยดนตรีปี่พาทย์ตลอดทั้งงาน เมื่อเวลาบ่ายคล้อยเหล่าพระสงฆ์สวดมาติกาบังสกุลจำนวน 75 รูปและเตรียมต่อพิธีพระราชทานเพลิงศพที่มีเหล่าคหบดีข้าราชการน้อยใหญ่ผู้มีชื่อเสียงและเหล่าศิษยานุศิษย์รวมถึงญาติมิตรทั้งฝ่ายธรรมและฝ่ายฆราวาสต่างเดินทางมาพร้อมกันเพื่อร่วมพิธีดังกล่าวก็ต่างทยอยทอดผ้าบังสกุลที่มีผู้ร่วมงานอย่างมากมายด้วยความศรัทธาความเลื่อมใสในความเป็นพระผู้สร้างเป็นผู้เพียรธรรมนี่เองจึงไม่น่าแปลกใจในจำนวนของผู้ร่วมงานในครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาตามหมายของพิธีพระราชทานเพลิงขบวนไฟพระราชทานก็ได้บ่ายหัวขบวนเลี้ยวเข้าสู่บริเวณงานลานพระราชพิธีที่มีเหล่าข้าราชการยืนรอรับขบวนในเครื่องแบบชุดขาวพระราชทานเต็มยศเป็นคิวแถวแนวยาว จากนั้นเครื่องพระราชทานถูกอัญเชิญประทับหน้าศพโดยผู้แทนพระองค์ตามหมายและกล่าวรายงานอย่างต่อเนื่องต่อด้วยการทอดผ้าบังสุกุลจากนั้นผู้คนต่างทยอยวางดอกไม้เพลิงเป็นการดำเนินการตามพิธีพระราชทานเพลิงศพแก่พระครูสุวรรณสิริทัศน์อย่างล้นหลามท่ามกลางญาติมิตรที่ยืนรอรับตลอดเส้นทางรวมถึงการเตรียมของที่ระลึกที่ได้จัดไว้สำหรับผู้ร่วมงานที่มีทั้งหนังสืออนุสรณ์ภาพถ่ายสลักหลังยันและเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อฉลวยที่หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษในฐานะเหรียญรุ่นพิเศษที่มีประสบการณ์ทางเมตตาอันเป็นลักษณะเฉพาะที่รู้กันเป็นอย่างดีในวงการ จวบจนล่วงเวลาสู่ค่ำคืนพิธีการพระราชทานเพลิงยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องการร่ายรำที่เป็นศิลปะแบบดั้งเดิมยังมีเหลือไม่กี่คณะที่ยังรักษาไว้ได้ถูกนำมาแสดงต่อหน้าที่ตั้งเมรุเพื่อเป็นมหรสพควบคู่กับดนตรีปี่พาทย์ตามแบบอย่างประเพณีโบราณที่มีมาช้านานของไทย คิวแถวของศิษยานุศิษย์ญาติสนิทมิตรสหายต่างยังทยอยดำเนินพิธีอย่างต่อเนื่องพลุไฟตะไลโคมยังส่งสว่างสู่ม่านฟ้าสุราลัยเหมือนส่องสู่เส้นทางสวรรค์แก่หลวงพ่อผู้ทรงสร้างผู้ถากถางเส้นทางบุญของวัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของจิตใจคนในสังคมให้ถักถ้อยร้อยใจเข้าสู่ร่มสวพักอันเป็นการสร้างพุทธทายาททั้งทางโลกและทางธรรม แม้นร่างของท่านจะละล่วงแต่ชื่อเสียงกิตติภูมิยังคงส่องสว่างอยู่กลางใจของใครต่อใครอีกหลายคนในยามนี้แม้จะได้ส่งท่านสู่ปลายภพไปได้แล้ว ก็ต้องมองให้เห็นถึงแนวทางที่ท่านได้ถักทอเส้นทางธรรม ต้องมองให้เห็นถึงแนวทางที่ท่านได้ส่องจนถ่องแท้ และปูทางสู่คนสานส่งต่อกิจกรรมงานใดอันส่งประโยชน์สู่สังคมและพุทธศาสนา ภารกิจคำมั่นใดที่ท่านยังสางไม่เสร็จ หน้าที่นี้จะต้องมีผู้สืบส่ง จะต้องคิดและเห็นอย่างเช่นท่าน จะต้องรู้ต้องเรียนเหมือนอย่างนั้น นั่นจึงจะเป็นการสนับสนุนความดีตามแบบอย่างของหลวงพ่อโดยแท้ ให้เป็นเหมือนคำบาลีสดุดีที่ว่า รูปังทีรติ มัจจานังนามะโชตังนะชีรติ คนเราจะตายก็เพียงร่างกาย ชื่อเสียงเกียรติยศไม่ได้ตายตามตัวไปด้วย ฉันใด ก็ฉันนั้นแล